สวัสดีครับ <coughs> เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะคลิปนี้เป็นคลิป ชุด3ตัวบน และก็เลขเด่นในตารางนะฮะซึ่งงวดที่แล้ว ก็อย่างที่ผมบอกฮะไม่ชอบ7กับ5ก็เอา8ใส่เข้าไป ก็ เลขชุดก็เข้าโต๊ดนะฮะเข้าโต๊ด ส่วน2ตัวเข้าตรงก็คือเลขวิ่ง ให้1กับ2บนฮะก็เข้า1กับ2เลยหวยออก812ก็เข้าติดต่อกันหลายงวดแล้วนะฮะหลายงวดแล้วแต่ผมไม่ค่อยถูกหรอก เพราะว่าไม่ค่อยได้แทง ไหนจะเรื่องลูกที่อยู่โรงพยาบาลตอนนี้ก็ไปเยี่ยมเมื่อวานก็ผอมลงไปเยอะ ก็ต้องให้เลือด เห็นให้เลือดอยู่กับน้ำเกลือ ฮะพอผ่าตัดแล้วก็เป็นแบบนี้เขาบอกโรคนี้มันจะไม่หายฮะ โรคที่ฉีดวัคซีนมาเนี่ยถ้าเป็นแล้วจะไม่หายรักษายังไงก็ไม่หายมีแต่หนักขึ้นหนักขึ้น แล้วก็เป็นไปตามที่เขาพูด คือมันหนักขึ้นฮะไม่ผ่าตัดซะดีกว่ายังเดินได้ยังเข้าห้องน้ำได้ แต่พอเข้าไปรักษาแล้วลุกยังลุกไม่ได้เลย ลุกยังลุกไม่ได้เลย ก็ ใครสร้างเวรไว้ก็สร้างเวรสร้างกรรมไว้ก็รับไปด้วยเพราะว่าก็เห็นเนี่ยว่ารับไปแล้ว รับไปแล้วนะเวรกรรมตัวนี้รับไปแล้วใครไม่โดนไม่รู้ อีกหน่อยก็เขาบอกว่าจะตายแบบใบไม้ร่วงนะ ใครที่ฉีดยาอันตรายนี้ไป ไม่ใช่ป้องกันนะฮะ ฉีดไปเพื่อ ตายผ่อนส่ง เมื่อคืนหวยลาว ก็ ให้ เด่นไป3256ที่จริงมัน567ถ้าตัด7ออกแหมถ้าไม่ตัด7ออกได้5ตัวนี่ก็เข้าล่างเลย เข้าล่าง72เข้าบน37ด้วย ไอ้เข้าบน72เข้าล่าง37เลย ถ้าใส่7ลงไปด้วยนะแต่ว่าก็ยังเข้า3กับ2เป็นตัวเด่นนะ3กับ2เป็นตัวเด่นมาทั้งล่างทั้งบน3นี่มาทั้งล่างทั้งบน ส่วน2นี่มาบนอย่างเดียวก็ อย่างว่านะ มันท้อตรงที่ว่าเงียบกริบนี่แหละ ให้ไปในกลุ่มในอะไรก็ไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือว่าจะเป็นลาวเนี่ยขอกัน แต่ว่าพอหวยออกก็ ไม่มีแม้แต่คอมเมนต์แม้แต่อะไรในกลุ่มก็ไม่มี มันก็ท้อเหมือนกัน คือเราทำแล้วก็ หวังจะให้พี่ๆน้องๆได้มีโอกาส ได้ค่าปลาทูกัน ฮานอยก็เข้านะเข้าเป็นปกติ เข้าเป็น เรื่องปกตินะฮะ เข้าทุกวัน แม่ พอเปิดก็ติ้งตองเลย นี่นะฮะเมื่อวานให้สมาชิกไปก็ตัวเดิน2กับ4กำลังวันก็6กับ9เลข99% ก็2กับ5 5ไม่มามั่งเมื่อวาน2มาเอา822เอา VIP ใครเอาไปวิ่งก็เหื่อแตกเหมือนกันนะพอจะได้ แต่4กับ9นะมาบนล่างเลย มาทั้งบนทั้งล่างเลย เพราะ4มันชน วันนี้ก็จะมาลงฮานอยให้ด้วยฮะลงฮานอยให้ด้วย ไม่ได้ลงมาหลายวันนะคิดถึงเหมือนกันเนี่ย คงจะ บ่นกันบ้างแล้วมั้งอาจารย์ไม่ได้ลงฮานอยให้เลยก็ไม่สบายด้วย คนเรา ไม่สบายนะไม่สบายจริง ไปเยี่ยมลูกบ่อยๆก็กลัวเหมือนกันเนี่ยกลัวเชื้อโรคจากโรงพยาบาลจะ มากับเราด้วยแต่ก็ต้องไป เพราะว่าลูกยังลุกไม่ได้ เดี๋ยวจะขอหมอให้มาดูแลที่บ้านดีกว่า ถึงยังไงมันก็ คิดว่านะ อาจจะไม่รอดอยู่แล้ว มาอยู่ที่บ้านมาตายที่บ้านมาเป็นผีที่บ้านดีกว่าดีกว่าเป็นผีโรงพยาบาล ซึ่งวิญญาณจะได้กลับหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ตามศึกษามานี่เขาบอกตายตรงไหนอยู่ตรงนั้นเนี่ย เห็นไหมโค้งร้อยศพพันศพนะวิญญาณอยู่ตรงนั้นแหละไม่ได้มาหรอก วิญญาณจะอยู่ตรงนั้นแหละ นอกจากไปเกาะใครเข้ามา เข้าสิงใครเข้ามาก็กลับมาบ้านได้ชั่วพักชั่วคราวพอเขารู้เขาก็ไล่กลับไปที่เก่า นี่คือศาสนาพุทธนะตามความเชื่อ เหมือนกับการทำบุญนะทำบุญเราก็หลงเชื่อ ตามวัดต่างๆนี่หลอกว่าทำบุญแล้วจะถึง ญาติของเราแต่จริงๆแล้ว หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงบอกว่า3 วันเท่านั้นนะที่จะถึงก็คือ วัน มาฆบูชาวันวิสาขบูชาและ วันออกพรรษานะฮะวันออกพรรษาหรือว่าวันตักบาตรเทโวนั่นแหละที่ว่าเปิดสวรรค์นรก นั่นแหละถึงจะถึงญาติของเราแล้วก็ต้องบอก เวลา ระลึกหรือว่า อธิษฐานต้องบอกไว้ว่าถ้าหากเจอ โยมบาลท่านใดเจอญาติของข้าพเจ้าก็ต้องแจ้งให้ญาติของข้าพเจ้าได้อนุโมทนาในบุญที่กุศล ในบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำ นั่นแหละถึงจะได้รับแต่เราไปเชื่อว่าโอ้สังฆทานทำนู่นทำนี่มันได้กับเราฮะมันได้กับเราทุกสิ่งทุกอย่างตักบาตรทุกวันไม่ถึงญาติฮะมันได้กับเราเอง นี่นะฮะแคปไว้นะฮะตัวเดินตัววิ่งอะไรก็แคปไว้ แคปไว้นะฮะ นี่ก็คือหนังสือใครอยากจะได้ก็ ไลน์เข้ามานะฮะไลน์เข้ามามีไว้ไม่เสียหายมีไว้ไม่เสียหายความรู้อยู่กับตัว ไม่ต้องไปโดนเขาหลอกเอาตัวดับมาลงเอาตัวดับมาลงอ่ะ สมัยก่อนเยอะ สมัยก่อนเยอะ แล้วก็ไอ้แม่นหลังหวยออกก็เยอะถูกตรงๆเลยพันคูณพัน 3,000 คูณ 3,000รวยตายเลย 3,000 คูณ 3,000ใครเขารับก็ไม่รู้ แต่ลงกันจัง ก็เลขเด่นนะฮะ1 ตุลาคมพ.ศ. 66เด่นก็มี1 3 5 8 9 4 6 ไอ้469นั้นมายากหน่อย ไอ้ตัวที่ระบายสีไว้ฮะ ระบายสีไว้เนี่ย นี่นะนี่นี่นี่ นี่นี่ แล้วก็นี่นี่นี่คือเป็นตัวชุดเด่นนะฮะชุดเด่น ซึ่งไม่ถูก กับเลขดับ ไม่ถูกกับเลขดับนะฮะระวังนะ หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยอาจจะมาได้ อาจจะมาได้นะ ก็ มี135 613 413 813 913 415 417นี่ค่อนข้างจะดับ ก็แต่ก็ต้องนั่นแล้วแต่ท่าน417มีมาตัวเดียวฮะ7 416 415 416 615 815 519 819 435 634 683คือ เลขแดงๆเนี่ยเลขที่วงไว้เนี่ย คือมันติดตัวดับนะติดตัวดับเอาไปใช้ก็ใช้แต่น้อยๆหน่อย 839 895 653 695 533 833 855และ555ก็แล้วแต่ท่านนะติดไว้ตัวละ5 หยวน10 รูปีอะไรก็แล้วแต่นะไอ้พวกเลขเบิ้ลเนี่ย ไอ้เลขเบิ้ล2ตัวก็ทำเป็น3กลับ ส่วนไอ้55นะ555นะไม่ต้องกลับนะ <coughs> บาท2 บาทก็มีสิทธิ์ได้กิน อะไรของดีๆได้ฮะนอกเหนือจากปลาทูแล้วมีของดีๆหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ย มีสิทธิ์ได้กินนะฮะ คือ2 บาท ฟุกๆขึ้นมาฟันเป็นพันอย่างเงี้ย <laughs> 10 บาทกดเป็นหมื่นอย่างเงี้ยมันก็น่าลงทุนดีเหมือนกันนะดีกว่าอย่างอื่นนะอย่างอื่น อัดเข้าไปเนี่ย ตามงานศพไปเยอะ บาทเต็มที่ได้5 บาท6 บาททั้งทุนบาทหนึ่ง ได้1 บาท2 บาท3 บาทนะฮะแต่นี่ได้โอ้โหบาทหนึ่ง ฟันเละเทะ ก็เอาไปพิจารณากัน ส่วนเลขวิ่งนั้นรอก่อนนะฮะเลขวิ่งรอก่อน เลขวิ่งรอก่อนแล้วก็2ตัวล่างก็รอก่อน รอ อีกสักหน่อยร่างกายมัน พอเย็นมามันก็ ง่วงเพลีย บอกตรงๆฮะง่วงทั้งง่วงทั้งเพลียเลย คืนไม่ค่อยได้นอนหรอกไหนจะหลานกวน เล่นกันเจียวหมด2 คนเขา <laughs> กับตันกับ ลูกของลูกสาวน้องเกรซ แม่ชื่อพ่อซะด้วยเกรซพ่อเป็นเขมรต่ำฮะแต่เสียไปแล้ว พ่อเสียตั้งแต่ เขาได้ขวบกว่าๆมั้ง เป็นเขมรต่ำ ก็ไม่ได้สวดพระไม่ได้สวดสักคืนนะเพราะว่าไม่มีใบอะไรเลยก็ต้องไปไว้สุสาน แล้วก็รอล้างป่าช้าอย่างเดียวมันเรื่องนี้เรามันช่วยไม่ได้ถ้าช่วยได้แล้วก็เผา นี่มันช่วยไม่ได้จริงๆก็เป็นไปตามกรรมสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ก็อยากให้ทุกคนนะทุกท่านที่ชมคลิปนี้มีโชคมีลาภกันสิ่งที่ทำนี้ก็หวังอย่างนี้แต่ว่าบางทีมันก็เข้าตัวเหมือนกัน เพราะแล้วว่าเราไป ฝืนนะกฎสวรรค์ เหมือนกับเราไปฝืนกฎสวรรค์นะ <coughs> คลิปนี้ก็โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิง <coughs> วันพรุ่งนี้ เด่นอะไรเดี๋ยวดูก่อนลาวนะฮะลาวพัฒนา ก็เอาไปก่อนลาวเดี๋ยวจะว่าไม่ได้ เอาลาวพัฒนาไปไม่ทำแล้ว4 ตัวทำ5 ตัวเลย นี่ฮะลาวพัฒนา เนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยงวดที่แล้วเห็นไหม2กับ3เด่นจังเลยโดยเฉพาะ3 3มี4ตัว2มี3ตัวก็ให้3กับ2ไป งวดนี้ฮะ1กับ6ลอง5 9 0ฮะ ก็นั่นแหละ2ตัวทำหรือเปล่าไม่ได้ทำ ไม่ได้เขียนให้ ก็เด่น16ฮะ16แล้วก็ลอง590เอาไปทำ2ตัวด้วยผมทำลงแต่3ตัวให้ก็เอาไป เผื่อพรุ่งนี้ไม่ได้ลงก็เอาไปก่อนนะฮะเอาไปก่อน เดี๋ยวระบายสีให้ก่อน ก็ระบายสีให้แล้วจะได้เห็นง่ายๆนะเห็นง่ายๆสังเกตอันนี้ไหมฮะมันจะมี K อยู่ K สูตรนี้นะฮะ K สูตรนี้ ผมไม่รู้ว่ากี่งวดนะฮะแต่ว่า80กว่างวด เท่าที่ย้อนได้เนี่ยมันผิดอยู่2งวด มันผิดเมื่อ 6-7 งวดที่แล้วครั้งหนึ่งแล้วก็มาไม่ผิดเลย <coughs> นะฮะมันก็เข้า1นะฮะ เนี่ยฮะที่มีเคเข้า2กับ3เลย เข้า2กับ3เลยนะเนี่ยเข้าทุกงวดนะฮะสูตรนี้เข้าทุกงวดแล้วก็ สมาชิกที่รับหนังสือไปก็มีอยู่นะสูตรนี้ก็คือ ใช้ได้เลยนะฮะใช้ได้เลย3ตัวเนี่ยมา2ตัว3ตัวบ้าง1ตัวบ้างก็มาตลอดนะใครมีสูตรไว้ก็ใช้สูตรนี้เป็นหลัก ในการคิดคำนวณแล้วก็เอาอย่างอื่นไปผสม ถ้ามันตรงกันอย่างนี้ฮะ เห็นไหมฮะ2กับ3 3ตรงกันทั้ง3อันแล้วก็2รองมาเงี้ยมาทั้ง2ทั้ง3เลย ก็เอาไปวิ่งบนวิ่งล่างวิ่งล่าง3ก็ได้บนทั้งบนทั้งล่างถ้าวิ่ง2ก็ได้บนอย่างเดียว คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะฮะขอให้ถูก หวยรวย ฮานอยแล้วก็รวย ลาวกันทุกท่านมีค่าปลาทูมีค่าขนมให้ลูกหลานกิน คลิปนี้สวัสดีครับ